ครับทุกท่านครับวันนี้เราพาทุกท่านมาที่จังหวัดนครพนมนะครับ เนื่องจากเรามีภารกิจที่นี่ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็เลย ให้ท่านรู้จัก จังหวัดนครพนมนะครับ วัดวาอารามเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูรัฐพาเข้าไปดูวัด พระอินทร์แปลงพระผู้บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมนะคะวัดนี้จะอยู่ ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามมีถนนให้คนชมวิว หน้าวัดนะคะอยู่แม่น้ำโขงก็อยู่ตรงข้ามพระพุทธมหามุนีศรีพนมนาคนะคะ เข้าไปกราบพระขอพรที่วัดพระอินทร์แปลงเลยนะคะ ตามคุณครูรัฐไปขอพร
ครับทุกท่านครับเราเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับ ศาลานะครับฝั่งซ้ายมือนะครับศาลาแสงสิงแก้วนะครับ ทุกท่าน แล้วก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ด้านหน้าอุโบสถก็ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับ ทุกท่าน ก็จะมีพระอินทร์แปลงอยู่ด้านในนะครับ เราเดี๋ยวเข้าไปกราบพระอินทร์แปลงขอพรกันนะครับ ทุกท่านครับ กำลังเข้าไปนะครับทุกท่าน เป็นภายในพระอุโบสถแล้วนะครับ องค์พระอินทร์แปลงนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้าน ในนะครับทุกท่าน บทสวดบูชาพระอินทร์แปลงนะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์ท่านนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ สง่างามขนาดไหนนะครับนี่พระอินทร์แปลงนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นองค์จำลอง พระแก้วมรกตปางนาคปกนะครับ